จอมยุทธได้ถอดเฝือกแล้ว
เผื่อกำลังซิดขี่ไข่ออก
ตอนนี้คว้างคว้างคว้างไม้คว้างมีดาบป่ะ
หืม
คว้างไม้ คือคว้างไม้
ว่าไง
แต่จอมยุทธแต่คว้างดาบมีดาบ กระบี่กระบี่ไร้เทียมทาน
มี ไร้ใจ
จอมยุทธหายดีแล้วนะครับตอนนี้นะครับพร้อมที่จะ ออกงาน
มันก็บ่ซื้อว่าไหนเขียน
อืม พร้อมเสียงก็ดีกว่าเก่าเพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นเขาเอาเสียงเสียงบ่ดีไปถิ่มไว้ เอาเสียงดีกลับมา จอมยุทธหน่อย ขึ้นวงไง ต่างนะพี่น้องนะติดตามน้องฟิล์มนราธิป
หมอลำปีแรกครับ
อืม นั่นแหละ
อลังการโชว์
อลังการโชว์
ฝากพี่น้องนะครับผมราคา ในปีนี้ถือๆครับสองแสน สองแสนอัพขึ้นนะครับผมอยู่ที่ระยะทางกัน พี่น้องพิจารณาเบิ่งเรื่องครับอ่าทุกมื้อนี้หมอลำกับแพงเนาะ
แม่นสามสี่แสนเลย
แต่ว่าแม่นแต่ว่าสมมุติแต่ว่าอันนี้คือราคาแบบย่อมเยาสามารถ
วงใหญ่
จับจองได้นะครับ
สองแสนไม่น้อย
แม่น
ทั้งงานซอยเด้
ก็สองแสนคือเอา
ว่า งานซอยกับสองแสนเนาะ
แม่น
โอเคเด้อ ติดตามไปพี่น้องเด้ออลังการโชว์นะครับของวัดโนกบ่
ครับผมบอดโนบอดนูแล้วก็
ของวัดโนก อ่า
ผู้จัดการใหญ่